สวัสดีครับคุณน้าชื่ออะไรครับ
แจ็คครับ
แจ็คมาให้มีร้านเช่าพระ
ครับผม
มีองค์ไหนแนะนำที่รู้จักพอจะบอกให้คนได้
ก็มี
ดูว่าองค์ไหนหลวงปู่หลวงพ่ออะไรอ่ะพอแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ก็มีหลายอย่างนะ
คือผมก็เป็นรายการพาคนท่องเที่ยวนะที่นี่ตลาดอะไรครับ
ตลาดนัด ไอ้ถนนคนเดิน
พูดพูดดังๆนิดหนึ่ง
ถนนคนเดิน
มีทุกวันอะไร
มีทุกวันจันทร์ตอนบ่าย
ชื่อตลาดนัดอะไรครับ
ตลาดนัด เนี่ยของทั่วไปทุกวันจันทร์ตอนบ่ายนะมีตอนบ่าย
อ๋อ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆห้างโลตัส
ข้างโลตัส
ห้างโลตัสอะไรเนี่ยแถวนี้เรียกว่าอะไร
โลตัสไอ้
แม่มาลัย
แม่มาลัย
โอเคอ่ะแนะแนะนำแนะนำอะไรองค์ไหน
ก็มีนี่
คืออะไรครับ
นี่หลวงพ่อพัด
อ๋อหลวงพ่อพัดนะวัดไร่แตงทองใช่ไหม
อ่านี่ไอ้นี่อะไรนะนี่หลวงพ่อศิลา
ใช่ไหมใช่วัดไร่แตงทองไหม
นะ
หรือว่าไม่ใช่
หลวงพ่อพัดนี่ไร่แตงทองหรือเปล่าหลวงหลวงไร่แตงทองนี่หลวง
ผมผมก็จำไม่ได้นะ
ไร่แตงทองนี่มันหลวงพ่อ
หลวงพ่ออะไร
ไม่ใช่หลวงพ่อพัดนะ ไร่แตงทองเนี่ยไอ้นครปฐมนี่หลวงพ่ออะไรนะลืมแล้ว
เออผมผมก็ไม่ไม่ค่อยได้สนใจนะพูดผิดขออภัยนะครับ
น่ะเหมือนกันลืมนะฮะ
อืม
หลวงพ่อหลิวดิ
อ๋อเออใช่หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองหลวงพ่อพัดนี่วัดอะไรโอ้ลืมไปแล้ว
เนี่ยเขาบอกอยู่เนี่ย
จังหวัดอื่นเนาะ
มองไม่ค่อยเห็นมองไม่ค่อย
ไหนไหนไหน
วาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขายถั่วด้วยนะ <laughs> มือมือติด <laughs> มือติดถุง <laughs> โอเค ขอดูหน่อย สายตาไม่ค่อยดีรุ่นพยัคฆ์แสนล้าน อ๋อนครสวรรค์อำเภอหนองบัว
เออนครสวรรค์หลวงวัดนครสวรรค์
วัดอะไรเนี่ย
ไหนนะ ก็ลืม
สายตาผมไม่ค่อยดีช่วยช่วยเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ฮะ
อย่างนี้องค์เท่าไหร่เนี่ย ให้เช่าองค์เท่าไหร่
นะ ตรงนี้สามร้อย
เปิดฝาให้ดูหน่อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูองค์อื่นก่อน
มันหลงหลงลืมผมอ่ะ
ให้ดูช้าๆนะ มาได้ที่คุณน้าแจ็คอะครับ
ครับครับ
นี่โอ้สวยขอขอดูข้างหลังหน่อยได้ไหมออกมาดูข้างหลังหน่อยได้ไหม แล้วแท้ไม่แท้นี่เรารู้ไหม
ครับ
คุณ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 น้าแจ็ครู้ไหมว่าเป็นของแท้หรือไม่แท้ครับ
ไม่รู้นะคิดว่าน่าจะแท้
ไม่รู้
เพราะมันมาทั้งกล่องไม่ได้ทั้งกล่องนะ
น่าจะแท้ อืมอ่ะขอบคุณมากครับผม
ครับผม
เดี๋ยวผมขอดูให้คนดูนะว่ามีอะไรบ้าง ใครผ่านมาแถวตลาดแม่มาลัยต้นทางจะไป ปายไปอะไรต่ออะไรที่นี่อำเภอแม่แตงนะครับ
ไปปลาย ไป
ก็มาแวะดู
อะไรนะ
พระมาซื้อถั่วอุดหนุนคุณน้าเขาได้นะครับผม
ไปอะไรนะอืม ไปอะไรนะ
นี่นี่ผมผมให้ดูไปเรื่อยๆ
ไปฝาง เส้นทางไปฝาง
เส้นทางไปฝาง
ฝางเชียงใหม่นี่แหละเชียงใหม่ฝางแล้วก็ไป
นี่นะ ครับครับ
ก็อะไรนะ หลายอำเภอนะอำเภอดอยสะเก็ด
อืมโดยมากก็จะเป็นของที่ของตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ไปทางนู้นอำเภอ ครับมีหลายอย่างครับ
แล้วก็เขาก็มรดกตกทอดแล้วบางคนก็ไม่เก็บไว้เนาะ
ครับ
แล้วมีของคุณน้าเอามาขายเองด้วยมีไหมครับ
มัน มันก็มีแต่มันแพงอ่ะ
โอ้รุ่นอะไรอะครับพระอะไรครับ
สมเด็จครับ
พระสมเด็จเลยนะ อืม
มันถ่ายแล้ว น่าส่งเลยเหรอ
อ๋อได้เดี๋ยวไปลง
รอรอ
YouTube ครับผมช่อง Richok
ครับ
อ่าดูดูดู อันนี้องค์ละกี่บาทครับ
ไม่เป็นบาทนะครับองค์เนี้ย แล้วแต่ถ้าเขาให้ถูกใจก็ได้
อ๋อเนี่ยนะที่ที่ห้อยอยู่นี่ก็ปล่อยนะ
แพงครับองค์นี้ ปล่อยได้แต่ราคาเป็นแพงครับ
อ๋อ อ๋อแล้วตั้งราคาไว้เท่าไหร่
ล้านห้า
ล้านห้าล้านห้าแสนบาทนะครับ
ครับ
รุ่นอะไรนะครับ
อันนี้ อันนี้ผมว่าพิมพ์ประธานครับ
อะไรประธานนะ
พิมพ์ประธานวัดระฆังครับพิมพ์ใหญ่ครับ
พิมพ์ประธาน หลวงปู่พระสมเด็จ
พิมพ์ใหญ่พิมพ์สมเด็จวัดระฆัง
ของวัดอะไร วัดระฆังอ๋อหลวงปู่โตเนี่ย
กับหลวงพ่อโต
ครับ โอ้ผมก็ดูไม่เป็นนะครับ
เอาเหมือนกันดูไม่เป็นกันแต่แค่ชอบแต่จริงจะถึงจะถึงไม่ถึงนี่ไม่รู้
นี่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  โอ้ครับขอบขอบคุณมากครับ
ครับครับจะถึงไม่ถึงนี่ไม่รู้นะ
อืมอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะพามาเที่ยวนะระหว่าง
เก็บไว้ในองค์เดียวเนี่ย
มาธุระห้างโลตัสกับพี่สาวพี่ชาย
หาดู ถ้าแบบเราเช่าไปก็ไม่แพงบาทสองบาทไม่เกินสามบาทครับ
แล้วพวกลูกค้านี่โดยมากเป็นคนมาจากไหนกันนะครับ
แถวแถวนี้มั่งที่อื่นมั่ง
ชาวเขาชอบไหม
ฮะ
พวกชาวเขาเขาชอบไหมพระไทย
เจ้าเขาก็ชอบเหมือนกัน
ก็ชอบนะอ๋อ และแถวแถวนี้พระดังวัดอะไรครับคุณน้าคุณน้าคนแถวนี้ป่ะหรือไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่คนแถวนี้แต่ก็รู้พอรู้เอาไหนครับ
เป็นคนมาจากจังหวัดไหนครับ
เอาถั่ว แถวนี้ก็ไล่พระคงพระอะไรนี่ก็พระรอดนี่ก็
เหรอวัดวัดอะไร
พระคงพระรอดนี่ก็ครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่ก็
อ๋อ
เนาะ
อ่าก็ประมาณนี้นะประมาณนี้
หลวงพ่อโบเกตนั่น ใช่ นี่จะมานี่สาวเอาไหน
โอเคขอบคุณนะแจ็คมากเลยครับผม
ครับผมครับผมครับผม
ครับ